ไอ้กระจกบานนั้นนะ มันหักกลางดึกเปรี้ยเลย เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนมีอะไรมาทุบกระแทกเข้าให้เต็มแรง ตอนนั้นผมอายุสัก50กว่าๆอยู่บ้านหลังนี้กับเมีย ลูกๆก็ไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว ผมลุกขึ้นจากเตียง ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม เมียผมนอนหลับสนิท ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมเดินไปดู กระจกบานใหญ่ตรงห้องนั่งเล่น แตกละเอียดเป็นสิ่งเสี่ยง เศษกระจกกระจายเกลื่อนกลาด ดูน่ากลัวจริงๆ สมัยก่อน ยายผมสอนไว้ กระจกหักในบ้านไม่ใช่เรื่องธรรมดา ต้องรีบแก้เคล็ด ไม่งั้นจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น แต่ยายก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไง แค่บอกว่าต้องรีบทำ ดวงจะได้ไม่ตก ผมเลยรีบกวาดเศษกระจกออกไปทิ้ง ระวังอย่าให้บาดมือ แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดทำความสะอาด ใจมันก็ไม่ค่อยสบาย เหมือนมีอะไรไม่ดีจะเกิดขึ้น ทั้งๆที่ไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ บ้านเราก็สงบสุขดี พอเช้ามาเมียผมก็บ่นว่าทำไมบ้านรก ผมก็เลยบอกเรื่องกระจกหัก แต่เธอก็แค่ทำหน้าไม่พอใจ แล้วก็ไปจัดการซื้อกระจกบานใหม่มาเปลี่ยน หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดูปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรเปลี่ยนไป บางครั้งผมได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนอยู่ข้างๆ แม้จะไม่มีใครอยู่เลย บางคืนผมก็ฝันร้าย ฝันเห็นกระจกบานนั้นแตกละเอียด แล้วก็มีเงาเงามืดๆลอยออกมา และที่แปลกกว่านั้นก็คือ กระจกบานใหม่มันก็แตกอีก แตกแบบเดียวกับบานเก่า แตกกลางดึก แตกเสียงดัง เหมือนกับมีใครบางคนตั้งใจทำ นี่มันอะไรกันแน่ หรือว่าเคล็ดที่ยายสอนมันแก้ไม่หาย หรือว่าจริงๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้น ผมไม่รู้ แต่ความรู้สึกแปลกๆ มันก็ยังคงอยู่ และผมก็ยังไม่รู้จะทำยังไง